สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่
Yep.
Sea Salt Sea Salt เรามากิน oyster กัน
All right. Three dozen oysters, calamari and mussels, old fashioned, two margaritas, one Sprite, and water. There you go.
Can I have a lemon water as well?
Yeah, of course.
วันนี้เราพาสาวๆสาวๆต้องสาวนะเพราะว่า
ใช่
เพิ่ง18 19 กันหมดเลย
ใช่ค่ะ
มากิน oyster ที่downtown Saint Pete เราอยู่ที่ร้าน Sea Salt เกลือทะเล เกลือทะเล วันนี้เรามากิน oyster เราจะสั่ง oyster แบบนี้ก่อน เขาเรียกว่า Gulf Oyster คือของ local ของถูก ก็คือแถวนี้แหละ
เรื่องของนี่นะของถูก
อ่าฮะ เดี๋ยวบอกเขาสิ
เพราะโอ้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 ของแพง หญิงเขาดูแล้วก็รู้ไหม คือมันแค่มันเป็น special ไง ตัวละ1 ดอล
อ่าฮะ
12 ตัว ทุกคนชอบออยใช่ไหมทุกคนชอบ oyster กันหมดเลย เราสั่งอันนั้นก่อนแล้วเราก็ตามน้ำจิ้มมากินด้วย แต่จริงๆของแพงก็ของแพง นี่ อันนี้ของแพง
ตัวละ 3
ตัวละ3 ดอลฉันเคยไปกินที่ฉันลงรูปอะอะไรวะ Chesley Market อะมันทำเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ปังมากเลย
อืม
เด็กเสิร์ฟที่นี่เด็กเสิร์ฟที่นี่หล่อมากครับอาร์ตี้ชอบ
ใช่บอกว่าคนนี้ก็หล่อ
ก็หล่อนี่เขาเอามะนาวมาให้ เราก็เก็บเมนูให้เขาก่อน เพื่อเราเป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกัน เราจะได้รู้ว่า
เราเป็นมารยาท
เออเราเป็นมารยาทเก็บเมนูเดี๋ยว
ดีกัน
we order some more food okay? I think we had enough food too. สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะที่อยู่ที่ Muvico ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ เมื่อก่อนมันชื่อ Muvico แต่มันเปลี่ยนแล้วมันเป็น AMC
AMC
เป็นแบรนด์ใช่ไหม
เป็น
เป็นแฟรนไชส์แล้วก็มีหนังมีอะไรอย่างเงี้ย Thank you
ที่ซินซี่ก็มีเหมือนกันแบบนั้นแหละ
ใช่
We have straw by chance? I don't have a straw.
Oh yeah, I can grab it.
Yeah.
ฉันสั่งสไปซ์ฉันไม่ดื่มค่ะ
อันนี้สไป
ของตัวเองตัวเองอันนี้สไปซ์ฉันไม่ดื่ม ของตัวเองดื่มอะไรฮะ
เอ่อสั่ง
โอแฟ
Old Fashioned ค่ะ
Old Fashion
ชอบ bourbon ค่ะ
ฉันไม่รู้
ชอบ bourbon
bourbon คือวิสกี้ใช่ไหมอุ้ยฉันรู้ฉันเก่งมาก
ใช่
นั่งนั่งนั่งสายแข็งนั่งสายแข็ง
เลยอะ นางใส่แข่งใช่ไหม
สายดื่มค่ะ
ใส่ดื่ม
สายดื่มสายแข็ง
ของฉันอย่างมากก็คือแค่
ของหนูเอามาของหนูเอามาถ่ายรูปสวยๆดื่มนิดๆนาง finish ให้หนู
ไวน์ เออลงเฟซ
finish finish ตลอด
ใช่
finish ให้หนูตลอด
แล้วคุณนายเอมี่ล่ะคะ
ชอบ mix drink ค่ะจริงๆแล้วชอบ
ชอบ mix drink
Brandy Alexander แต่ว่าที่นี่มันไม่มีก็เลยต้องเป็นมาการิต้า
เออ ใช่
แม่สามีต้องทำให้ค่ะวันนั้น
เออ
อเล็กซานเดรียค่ะ
มาดูเมนู Sea Salt ก่อน เมื่อกี้สั่งอันนี้ให้เอมมี่กิน Fried calamari กับ อะไรวะ mussel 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 ที่นี่อร่อย
หอยลายไม่ใช่เหรอ
หอย mussel
ผัดหอยลาย
ฉันชอบ mussel นะ คือเมื่อก่อนอ่ะเราไม่อาหารฝรั่งครั้งแรกนะ เราไปกินที่อาคาโพลิสรู้จักใช่ไหม
อืม
เออ แล้วเพื่อนก็สั่ง mussel มา mussel อ่ะ ที่เนี้ยเขาจะเน้นซอสกัน เขาจะขายซอสกัน
เออ ใช่
เพื่อนบอกว่าหอยใครๆก็ทำได้ แต่ว่าซอสอ่ะมันแล้วแต่ว่าจะขาย signature ของใคร
มันต้องซอสต้องปัง
มันจะใส่ไวน์ใส่อะไรนะหอมเดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วอาหารมาแล้วมาดูอาหารกันดีกว่า Oyster Night ไม่ใช่ Oyster Night ที่ Oyster
อืม
Day ค่ะ กินกันแบบว่า โอ้โห
Happy Hour ค่ะ
คนทำ ต้องตกใจว่า เนี่ยนี่คนกินหรืออะไรกินกัน
อย่าง มาแล้วจ้ามาแล้ว
เอามาดู oyster ก่อนบูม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 
ของฉันไม่มีซ่อมมาเธอ กินอย่างนี้
ผมสมัครเอ้ย yes, thank you so much, appreciate it, thank you.
เออ
We have like little wooden spoons, but
Yeah.
Yes, fine, it's fine. Thank you, sir. Appreciate it. Thank you. Boom. Oyster ค่ะหญิง oyster ค่ะกี่ตัวคะคนละโหลหนึ่งเลย
คนละโหลค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่ามันเป็นแบบจืดๆนะมันเป็นกอล์ฟนะ เดี๋ยวจะสั่งมาชิมกันแบบว่าหอมปากหอมคอแบบว่าหวานๆอ่ะที่แบบว่าแบรนด์ดีๆอ่ะสักอันหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวแต่ว่า
อ้าวเดี๋ยวเราจะมาลองกิน oyster นะบอกมากไงเข้าใจไหมน้ำมันเยอะในวิธีกิน oyster oyster แล้วก็น้ำจิ้มของฉันค่ะ นี่น้ำจิ้มของฉันอย่างนี้เลยแบบนี้เลย
ดูตรงนี้เองเลย
เหมือนเนี่ยกินก็กินอย่างนี้ค่ะหญิงกินแบบว่า
เพราะอยู่เดี๋ยวเขาเป็นซุป
ฉ่ำฉ่ำมงไม่ไหว
โอ้ยไหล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 
มา ไปค่ะหญิงไปค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ
ฉ่ำไหมน้องฉ่ำไหม
อร่อยค่ะ
น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอ่ะความน้ำจิ้มอ่ะโอ้โหฉ่ำไม่ไหวซิดซาดซิดซาดสวัสดีค่ะ อาหารเด็กเป็นไงคะเดี๋ยวก่อนดูอาหารเด็กก่อนนะคะ
เด็กน้อย
อาหารเด็กน้อยกันนะคะ
แย่งเด็กกินค่ะ
เลี้ยงเด็กกินก่อน
แย่งเด็กกินผักค่ะ
mussel ก็น่ากินมาก
โอ้ย
ฉ่ำไหมน้ำจิ้มฉ่ำไหมเอมี่
อร่อยใช่ไหม
บอกแล้ว
น้ำจิ้มอ่ะ
อุ้ยตายแล้วไปเร็วมากค่ะหญิงสี่ตัว ตกใจมากหญิงเร็วเกินสี่ตัวไปหมดแล้ว
ที่ตลาด
บอกว่า
No ตำเองจ้ะน้ำจิ้มตำเองค่ะก็บอก
เหมือนหน้าหมู่บ้าน
ไม่ไหวเธอที่ขอกินก่อนแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ตอนที่มันจบแล้วว้ายหมดแล้วค่ะหญิงหมดแล้ว
หญิงยังกินอยู่เลย
Oyster สามถาดหมดแล้วแต่น้องเอมี่ยังกินอยู่ ล่าสุดเปลี่ยนน้ำจิ้มแล้วนะยะ สรุปว่าเป็นจิ้มแจ่วของฉัน จากน้ำจิ้มมัสตาร์ดซึ่งแบบว่าเป็นอเมริกันไม่ได้เรื่อง คืนสู่เหย้าค่ะ คืนสู่เหย้าของดีเออ เริ่มจิ้มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะสั่งแบบว่าแบรนด์มากินดีๆ ที่เรากินไปสามถาดเมื่อกี้คือเขาเรียกว่ากอฟกอฟก็คือตามแบบว่า ตามคูคลองแถวนี้ มันก็แค่บาทเดียว
คลอง
คูคลอง oyster แต่เดี๋ยวจะมีอันเนี้ยแบรนด์ดีๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบรนด์ไหนดีมาดูเมนูก่อน ดูนะแบรนด์นี่มันมีอะไรบ้างนะ มาจากเมน oyster ที่มาจากเมนเมน MA นี่คือเมนใช่ไหม MA นี่คือเมน Silver Ball Silver Ball วะ Silver Bell Silver Ball Jingle Ball สุดฤทธิ์ Sweet Patty เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูตรงนี้อร่อยนี่อร่อย อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งถาดกำลังจะมาแล้วก็เอาแบรนด์มากินดู จริงจังมากชอบการเอาขนมปังไปจิ้มซอสแต่ซอสอร่อยจริงๆฉันบอกเราว่าฉันตำน้ำจิ้มอร่อยมากประสบความสำเร็จมากทุกคนชอบน้ำจิ้มจนมากไม่เหลือ
ไม่เหลือจริงๆค่ะ หมดค่ะ
ฉ่ำมากค่ะไม่เหลือค่ะ
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า คือแบบ
ชอบตรงแบบว่าเขาการเช็ดโต๊ะให้อ่ะเห็นปะ แล้วก็ทิ้งกระปุกไว้อันหนึ่งอ่ะ น่ารักมากเช็ดโต๊ะให้ด้วยอ่ะแล้วก็ปุกปริศนาอะไรคะหญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเซ็นมันแถวว่าแต่อ่างไหมป่ะ
เออ
กระปุกแบบหมด
โต๊ะสะอาดมากค่ะขอบอก
เหมือนป่ะเอาไม่เหมือน
อ่ะทีนี้คิดค่าเสียหายนะจะดูว่าราคาเท่าไหร่ เรากินไปทั้งหมด
ลองค่ะ 450 450 ดอล
อย่าเพิ่งเรามีทั้งหมด4 oyster จากคูคอง
ซีนอ
Gulf Oyster ซึ่งมันตัวละ1 บาท เรามีทั้งหมดกี่อันนะ12 2 24 2 3 2 48 48 oyster แล้วก็ แบรนด์อันหนึ่ง
เราสั่งทั้งหมดสี่ถาด
หนึ่งสองแล้วก็ drink
อ่ะประมาณ 150 ประมาณ 135
ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ร้อยประมาณนั้นอะดูว่าคุณแม่กิ่ง
135
จะทายถูกหรือเปล่า อืม
เราปวดฉี่เราจะเริ่มแล้วเหรอ
เอาแล้วบิลมาแล้วทีนี้จะดูว่ามันราคาเท่าไหร่น้ำตา
ตอนนั้น
ลทายมาก่อนเธอกิ่งว่า
ใช่ 135ฉัน150
แอดหมดเวลาเปิดเลยค่ะ
เอาเร็วๆเอ็ด 150
อุ้ยทำไมเป๊ะจังเลยกิ่ง
ซื้อหวยไม่ถูกค่ะ อะไรวะ ซื้อหวยไม่ถูกค่ะ 90 เซนโอ้โห ใกล้สุด เธอรู้ล่ะ
ปังมากทำไมกิ่งเก่งจังเลยอ่ะปังไม่ไหวอ่ะ
ปังเด้งค่ะ ฉันกินข้าวข้างนอกบ่อย
แรงมาก ตอนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายปิดลาปิดวิดีโอ เจอกันใหม่ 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 เจอกันใหม่คลิปหน้า